เลยเอานมให้เด็กครับ โอ้หลวงปู่บอกให้เอานมให้เด็กนะฮะท่านรับประเคนแล้วก็เอานมให้เด็กนะฮะ ท่านก็เมตตากับเด็กนะฮะกับคนพิการ คนแก่แล้วก็คนท้องมากๆท่านเห็นท่านก็จะให้เอานมที่ท่านรับประเคนเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยนะครับ ขนตามหลังมาเนี่ยก็จะเอามาให้นะฮะเป็นทาน ส่วนผ้าไตรจีวรผ้าอาบน้ำฝน นะข้าวสารอาหารแห้ง
ยกขึ้นเหนือหัวเลยครับมองหน้าหลวงพ่อได้นะครับ
น้ำผึ้งต่างๆนี่ก็จะนำไปตั้งโรงทานไปถวายพระ นะครับในวัดต่างๆที่ท่านเนี่ยได้เดินธุดงค์
เจ๊ยกขึ้นเหนือหัวเลยครับยกขึ้นเหนือหัวได้เลยเจ๊
ไปพักอาศัยอยู่
มองหน้าหลวงตาได้ครับ
เนี่ยนมเนมต่างๆเดี๋ยวไปจัดตั้งโรงทานแล้วก็ไปให้คนท้องแล้วก็ไปให้เด็กตามรายทางกันหมด ท่านไม่ได้เอาอะไรไปนะฮะดูฮะท่านมีย่ามเพียง2 ใบเท่านั้น
มาคอยถวาย หลวงพ่อแล้วคอยมาต้อนรับ ให้กำลังใจ หลวงตา ตอนนี้ก็ เดินธุดงค์มาถึง เข้าสู่แล้วนะครับ
ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้า
ในเขตของตำบลแม่กัว บริเวณ
อย่านำปัจจัยถวายนะครับโอ้โหนี่มีน้ำผึ้งมาถวายด้วย แม่ <coughs> พนมมือเลยฮะ โอ้โหนี่มีน้ำผึ้งกันเยอะจริงๆนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเดี๋ยววัดข้างหน้าที่ท่านจะไปพักจำวัดนี่จะมีน้ำผึ้งถวายพระกันเยอะเลยนะฮะ
มองหน้าหลวงพ่อได้นะครับ
โอ้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีน้ำผึ้งกันเยอะมากนะฮะอนุโมทนากับสาธุกับทุกท่านด้วย และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้โหนี่น้ำผึ้ง ที่นี่นี่เป็นแหล่งศูนย์รวมน้ำผึ้งจริงๆนะฮะเยอะมาก
พิเศษ
โอ้โหนี่ข้างหน้านี่ก็มีน้ำผึ้งกัน
ทานเนาะ
แม่วิ่งตัดหน้าท่าน ถอดรองเท้าด้วยแม่ถอดรองเท้าด้วย
ยกขึ้นเหนือหัวนะครับยกขึ้นเหนือหัวเลย
สาธุสาธุ
ยกขึ้นเหนือหัวรอหลวงตาเลยครับถ่ายรูปได้ครับ
โอ้โหภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ แม่ของฝากนี่เต็มไปหมดนะ แม่สมคำล่ำลือจริงๆตรงนี้นะฮะอยากจะได้อะไรให้มาตรงนี้เลยมีครบหมดนะฮะของจังหวัดแพร่ โอ้โห ก็เป็นสถานที่ขายของฝากนะฮะ
อยู่ที่ประตูสู่ล้านนา
บริเวณฝั่งตรงข้ามกับประตูสู่ล้านนานะฮะของจังหวัดแพร่
ที่
ยกขึ้นเหนือหัวเลยยกขึ้นเหนือหัวเลยครับ
หล่นแล้ว
ยกขึ้นเหนือหัวเลย
หมูยอ ถั่ว โอท็อปต่างๆ ที่ พี่น้องประชาชนที่ผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะซื้อแวะใช้บริการได้ ตาลูกค้าคอย
ถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้ากันด้วยโอ้โหนี่นะฮะนำขนมข้าวต้มน้ำดื่มมาถวาย
ผ้าเช็ดเลย
โอ้อนุโมทนาบุญกันด้วยนะฮะ
ยังอีกยาวนะครับ
แม่หลายคนหลายท่านเนี่ยมีความศรัทธานะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวหลวงตาก็นำไปทำโรงทานนะฮะนำไปบริจาคแล้วก็ให้คณะลูกศิษย์ที่ติดตามมานะครับหรือจิตอาสาต่างๆเนี่ยได้ดื่มกินกันรวมถึงนำไปบริจาค
สุดยอดเลยตั้งแต่ต้นทาง
ถอดรองเท้าด้วยนะครับใครใส่รองเท้าอยู่นะครับ
ถอดรองเท้าเด้อ
สวัสดีทุกท่านนะฮะทั้ง 4,000 กว่าคนที่ยังคงรับชมผ่านทาง Facebook Live ของทั่วไทยนิวโอ้ตรงนี้นี่เป็นเมื่อสักครู่นี้เป็นร้านขายของกินของใช้ใช่ไหมของกินอย่างเดียวของฝาก
นี่จะเป็น เฟอร์นิเจอร์ ครับผม
อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วโอ้โห
ไม้สักทองครับเป็นไม้สักทอง
แหล่งไม้สักทองสิ่งประดิษฐ์ด้วย
ยกประเคนหลวงตาเลยครับทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยสองมือสองมือ
สองมือ
สองมือเลยนะครับ
อันนี้ด้วยน้ำด้วย
น้ำด้วยนะ
สองมือเลยครับ
น้ำด้วยครับ
สองมือสิสอง
เอาไปเป็นน้ำมนต์ครับ ยกเลยครับแม่ยก
อย่ากราบท่านนะอย่ากราบท่านอย่ากราบท่านอย่าโดนตัวท่าน
ที่นี่จะถูกที่สุด
พี่
พี่ต้องปั่นยางให้หลวงพ่อนะ
เอาน้ำวิตามินมาขวดน้ำวิตามินเย็นขวดหนึ่งไม่เย็นขวดนึง ไว้เลยพี่ไว้เลย ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะก็ พี่พันธ์นะฮะเมื่อกี้นี้พี่นันก็มานิมนต์ท่านให้พักเท้า นะครับ เพื่อที่จะให้ฉันเครื่องดื่มเกลือแร่แล้วก็น้ำดื่ม โมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะฮะ พี่เอาแบนไปใส่รถ ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวและขณะนี้เนี่ยนะฮะจะนิมนต์หลวงตา บุญชื่นนะฮะ แวะ พักเท้านะฮะฉันน้ำที่บริเวณเรือนดำแก้วนะฮะบริเวณจุดขายของฝาก ของอำเภอเด่นชัยขอบคุณทุกคน